มากินผัดไทยกันครับ มันต้องมาตั้ง ตั้งแนวไหน ตั้งแนวนี้เหรอ หมุน มันจะร่วงไหมอะ ผัดไทย สูงไปอ่ะ ร่วงเลย เออ อันนี้ดีกว่า ก็โอเคกว่า กุ้ง ผัดไทยกัวเกา กัวเกาที่บรรพตพิสัย นครสวรรค์ ช่วงระยะพักเบรกก่อนที่เดี๋ยวไป ทำคลิปต่อนะครับ คลิปสอนหนังสือ มีกุ้งมีหอยเนาะ หอยแมงภู่ นี่บ้านพักครูนะครับ ถ่ายที่บ้านพักครู จะพาไปทัวร์ จะทำเป็นวิชาการมันเกินไง มีช่องก็จะมีแต่พวกวิชาการ มีคลิปสอนมีอะไรเยอะ ก็จะทำคลิปไลฟ์สไตล์รวมๆอยู่เนี้ย มีช่องเดียวนะครับ ไม่ต้องหาช่องอื่นนะ ช่องนี้มีช่องเดียวนะครับ ไม่ต้องหาช่องอื่น มันก็อยู่ในคลิปคลิปนี้แหละในในช่องนี้แหละ นะครับก็อย่าลืม กดติดตามด้วย กดติดตามในช่อง Standing Teacher แล้วก็ เว็บครูออฟ ดอท คอม เค อาร์ ยู แอล โอ เอฟ นะครับ กุ้ง ปลากินกินเข้าไป มีปลาหมึกด้วยนะ แต่พอโดนไฟโดนอะไรปุ๊บมันก็หด คลิป ไลฟ์สดอะไรแรก ไปติดตามเพจนะครับเพจครูออฟสอนคอมพิวเตอร์นะครับในเพจ Facebook นะ ครูออฟครูออฟเวลาอัพคลิปโหลดคลิปก็จะเข้าไปในช่อง YouTube นะฮะแล้วก็ เพจเอ่อโพสต์ในเพจด้วยเพจครูออฟสอนคอมพิวเตอร์มีเพจเดียวนะนะครับเพจนี้เพจเดียว โอเคโอเค มันเยอะมากอะเต็มกล่องเนี่ย เต็มกล่องเนี่ยยังไงก็ สามสิบบาท เฮ้ยทะเลน่าสักน่าจะสี่สิบ ทะเลเนี่ยสี่สิบ โอเค ผมว่า ผมน่าจะอิ่มแล้วล่ะ มันมันเยอะนะวันนี้ผมกินของได้น้อย มันแต่ของมันน่ากินอยู่นะ อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานอะแล้วก็มาเวฟ มาเวฟ โอเค พอแล้วครับ อิ่มละเดี๋ยวเก็บ ตัวแอลเดิม นะครับเดี๋ยวขึ้นไปทำคลิปต่อแล้วก็ คลิปผมอัพไว้นะครับตั้ง เวลาไว้มันจะโพสต์ขึ้นทุกวันเลย ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูคลิปจะขอบคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ